สวัสดีค่ะ นางสาวพนิภาแสงวงศ์เลขที่ 3 ตัวแทนจากกลุ่ม 1 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรมค่ะ การวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรม เป็นการวิเคราะห์ถึงผลกระทบของคู่แข่งขันในอุตสาหกรรม ซึ่งจะทำให้สามารถกำหนดจุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งที่มีความสัมพันธ์กับอุตสาหกรรมได้ ซึ่งการวิเคราะห์โครงสร้างของอุตสาหกรรม สามารถพิจารณาได้จาก 5 ปัจจัยด้วยกัน คือ ปัจจัยแรก อุปสรรคของธุรกิจรายใหม่ในการเข้ามาแข่งขันในอุตสาหกรรม เราจะดูถึงข้อจำกัดของธุรกิจ ลักษณะของคู่แข่งในอุตสาหกรรมว่ามีลักษณะเป็นยังไง แล้วก็คู่แข่งขันรายใหม่จะเข้ามาในช่วงเวลาใด ปัจจัยที่ 2 อำนาจในการต่อรองของผู้จัดจำหน่ายสินค้า เราจะดูถึงจำนวนและขนาด ถ้าเราสั่งซื้อในจำนวนมากๆ ราคาก็จะได้ที่ราคาค่อนข้างจะต่ำค่ะ และความสัมพันธ์ระหว่างบริษัทกับผู้จัดจำหน่าย ปัจจัยที่ 3 อำนาจในการต่อรองของลูกค้า เราจะดูถึงจำนวนของลูกค้ามีมากน้อยแค่ไหน และบริษัทมีความสามารถในการรักษาฐานลูกค้าเดิม และสร้างฐานลูกค้าใหม่ได้มากน้อยเพียงใดค่ะ ปัจจัยที่ 4 อุปสรรคของสินค้าและบริการของบริษัท ในการนำสินค้าบริการอื่นมาทดแทน เราจะดูถึงสินค้าทดแทน สามารถเข้ามาในอุตสาหกรรมได้เร็วขนาดไหน และมีสินค้าทดแทน มากน้อยเพียงใด ปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่ 5 ความรุนแรงของการแข่งขันในอุตสาหกรรม เราจะดูถึงคู่แข่งขันรายใหญ่ว่าเป็นใคร แล้วก็มีจำนวนมากน้อยเพียงใด ลักษณะของการแข่งขันในภาพรวมของอุตสาหกรรมเป็นยังไง และมีปัจจัยอะไรบ้าง ที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันของอุตสาหกรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ